TawanReview สวัสดีครับ เวลาที่เราเล่นเครื่องบินนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเจอปัญหาว่าสายมอเตอร์เนี่ยครับที่เป็นแจ็คออกมาเนี่ย ตัว banana ที่จะเสียบกับตัว speed control เนี่ย ขาดนะครับ ดังนั้นเวลาซ่อมยังไงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ลองดูคลิปนี้ครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเทียบกันแล้วเนี่ยแจ็คจะอยู่ประมาณนี้ ที่เท่าๆกันนะครับ แต่พอเท่ากันตรงนี้เนี่ยสายเนี่ย โผล่มาแค่ตรงนี้เอง นั่นแปลว่าด้านในเนี่ยสายเนี่ยน่าจะขาดต่อนะครับ วิธีการเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการปอกสายตัวนี้ออก แล้วก็ปอกสายตัวนี้ออก แล้วก็เอามาเชื่อมต่อกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็เอาตัว มีดคัตเตอร์มากรีด ง่ายๆเลยนะครับกรีดจากด้านนี้ด้านบนระวังมีดบาดมือแค่นั้นเองนะครับ กรีดจากด้านบนนี้ลงมาจากตรงนี้ แล้วก็ลากลงมานะครับ ลากลงมานี้ พอกรีดเสร็จเรียบร้อยนี้ให้เราทำการฉีกออกนี่นะครับ จะเห็นว่าสายเนี่ยยาวถึงตรงนี้เลย โดยปกตินะครับถ้าสายตรงนี้ยาวเนี่ยเราจะเอาตรงเส้นนี้ทิ้ง เส้นนี้เอาทิ้งนะครับแต่ปัญหาคือถ้าเราเอาทิ้งเนี่ยมันจะกลายเป็นกุดเหลือแค่นี้เราจะทำงานยากดังนั้นเราจะใช้วิธีต่อสายแทน สายเนี่ยก็จะยาวประมาณนี้ เห็นไหมฮะมันจะยาวประมาณนี้เราต้องตัดแถวๆนี้เลย เราก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยครับกรีดประมาณตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมฮะ ตัดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะตรงนี้มาเชื่อมกัน พอแตะเชื่อมกันตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราทำการหุ้มสายตรงนี้อีกทีหนึ่งมาดูกันนะครับ แล้วก็เอาตะกั่วบักกรีเนี่ยนะครับ ใช้คัตเตอร์นี่ก่อนนะครับ ขูด บางๆเปิดนะฮะ เวลาเชื่อมจะได้ง่ายแล้วตรงปลายนี้เหมือนกันแล้วก็ ขูดประมาณตรงนี้ ขูดให้เห็นสายทองแดงเนี่ยนะครับ ให้เป็นสีทองแดง วนหมุนหน่อยแล้วก็ขูดหมุนอย่างเงี้ยนะฮะหมุน แล้วก็ขูดตรงปลายหมุนนิดนึงกลมๆทีนี้ เราก็ เชื่อมตรงนี้นิดนึงก่อน แตะตรงนี้ให้ร้อนนะครับแล้วเราก็เห็นไหมควันขึ้นละ เราก็ตรงนี้ลูบไป เบาๆไม่ต้องหนามากนะครับ แค่พอให้มีตะกั่วอยู่ในนี้ แล้วเราก็เชื่อมตรงนี้เหมือนกันอันตัวนี้นะครับ อันนี้นะฮะเชื่อมกับตรงนี้ มันก็จะร้อนต้องระวังร้อนมือนะครับทำงานอาจจะต้องไวนิดนึง เชื่อมแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวถ้าจับต่อตรงนี้อาจจะร้อนนะครับ ถ้ากลัวร้อนให้ใช้ตัวครีมนะครับเอามาหนีบแต่ตอนนี้มันยังไม่ร้อน เราก็กะ ทาบกันตรงนี้ ให้เสมอกันแบบนี้นะครับแล้วเราก็ลูบเอาตัวนี้ลูบเลยนะฮะหัวแรง ลูบตรงนี้ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็จะติดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยติดละ ลองเช็คสายอื่นดูแน่นอยู่เหมือนเดิม นะครับอันนี้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใช้ตัวท่อหดนะครับเราก็เลือกไซส์ที่สามารถครอบตรงนี้ได้นะครับ ครอบได้ ก็จะใช้สายใหญ่อันนี้จะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ว่าหาของจริงเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็วัดความยาว ให้ยาวมาถึงตรงนี้เลยข้างล่างนี่คลุมแบบนี้คลุมจุดนี้ ขึ้นมาถึงจุดนี้ตรงนี้ตัด ก็ใช้กรรไกรตัด ครอบลงไป แบบนี้ นะครับให้ถึงตรงคอของตัวแจ็คบานาน่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟแช็กเนี่ยฮะลน เดี๋ยวท่อเนี่ยเขาก็จะหดตัวลง เห็นไหมฮะหดละ นะครับเรียบร้อยก็ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้ละ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์เราพอเชื่อมสายเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปเล่นต่อได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ประหยัดด้วย อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ